อยากออกมาปกป้องเพื่อนคนนึงเพราะว่าคือมันไม่ควรโดนแบบนี้ละกัน พูดตรงๆก็คือว่ามันไปมันไปทำร้ายจิตใจ
เพื่อนผม
เพื่อนผมแล้วกัน มนุษยธรรมอ่ะมึงมันไม่ควรทำ
คือมันไม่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 ใช่การทะเลาะกันอะเราพูดก่อนนะมันไม่ใช่การทะเลาะกันเว้ยแต่มันคือการที่มีบางคนเนาะทำสิ่งที่มันไม่ควรจะทำออกมา
กลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกสังคมบนโลกออนไลน์นะคะวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นและพากันติดแฮชแท็กอุงเอิงจนขึ้นเทรนกระแสมาแรงค่ะหลังจากที่เจ้าตัวนะคะได้ลงคลิปในช่องของตัวเอง อี พี เปิดตัวเพื่อนรักอุงเอิงครั้งแรกแก๊งเกษตรแฟร์ในตำนานซึ่งภายหลังนะคะจากที่คลิปถูกเผยแพร่ออกไปค่ะกระแสก็ทัวร์ลงแบบฉ่ำนะคะก่อนเจ้าตัวจะลบคลิปดังกล่าวเนี่ยออกไปจากช่องแล้วค่ะ โดยดราม่าที่กำลังร้อนอยู่ขนาดนี้นะคะเริ่มมาจากที่อุงเอิงค่ะได้ถ่ายคลิปกับเพื่อนเก่านะคะโดยหนึ่งในนั้นมีวาวาที่เคยเป็นแฟนเก่าของยูตากล้องแล้วก็เพื่อนสนิทของสไปร์ SPD นะคะขนาดเดียวกันตอนนี้นะคะยูแล้วก็ครีมไลท์ค่ะเด็กปั้นในสังกัด SPD ก็กำลังคบหากันอยู่โดยแฟนคลับนะคะก็มองว่าอุงเอิงเนี่ยทำคลิปไม่เหมาะสมค่ะ
สวัสดีค่ะ วาวาค่ะ วาวานี่จะเป็นสาวฮอตน่ารักประจำกลุ่ม ไม่ต้องเขินค่ะวาวามันเห็นอยู่ใช่ไหมครับน้องนิว
แถมงานนี้นะคะยังเอาคลิปของเก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะมาใส่ในช่องของตัวเองทั้งที่ไม่มีการใส่เครดิตให้ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นั่นเอง
ว่าใครแฟนกูเอาเหรอ ไอ้สัตว์เสียงหวาน
และยิ่งทำเอาดราม่านี้นะคะร้อนระอุยิ่งกว่าเดิมค่ะเมื่อในโลกออนไลน์นะคะได้มีการแชร์หลักฐานจากคลิปของคิวเทโอป้าว่าอุงเอิงนะคะได้พาเพื่อนเก่านั่นก็คือวาวาแฟนเก่าของยูที่บุกไปที่สตูสไปร์ SPD นะคะทำให้ชาวเน็ตเกิดความไม่พอใจหนักมากนะคะเหมือนการที่อุงเอิงทำแบบนี้ไม่ให้เกียรติคิมไลท์แฟนเก่าของยูบางก็บอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้ปรึกษาใครเลยหรอ
พี่อุ้งเป็นนักเรียนแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่เปิดไฟให้
อ่าเรามาพาไปดูเบื้องหลังหน่อยนะครับห้องโน้นมีอะไรอุ้ย
เออ
อุ้ยวันนี้เป็นแก๊งนักเรียน
เอ้า
ว้าว
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาถ่าย เอามาต้อง แค่นั้นแหละครับ
ติดตามช่องอุงเอิงด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เรื่องนี้นะคะทำให้ ไอ จี ของยูค่ะได้มีการอันฟอลอุงเอิงไปแล้วนะคะพร้อมโพสต์สตอรี่สีดำใน ไอ จี นะคะด้วยข้อความที่ว่าทำกันได้ลงค่ะ งานนี้นะคะทำเอาแฟนคลับหลายคนค่ะเริ่มติดแฮชแท็กอุงเอิงและวิพากษ์วิจารณ์การกระทำดังกล่าวนะคะนอกจากนี้นะคะมีแฟนคลับรายหนึ่งค่ะได้ทำคลิปนะคะแท็กทีมงานเก่าของเก๋ไก๋สไลเดอร์ที่มีแบงค์ปีนะคะซุงบุ้งสามแล้วก็เต้ให้ช่วยโอบกอดยูแทนพวกเขาแต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าทีมงานทั้งหมดนะคะจะเข้ามาคอมเมนต์รับรู้สิ่งที่แฟนคลับขอค่ะ ซึ่งต่อมานะคะจะเห็นได้ว่ายูได้ออกมาพูดกลางไลฟ์นะคะในขณะที่เล่นเกมอยู่ โดยในช่วงหนึ่งของคลิปนะคะได้เผยว่าความรู้สึกของผม ผมก็แค่รู้สึกว่าผมเนี่ยอึดอัดโว้ย เอาอย่างนี้ละกันแค่นั้นแหละ ผมแค่รู้สึกว่าผมอึดอัด แล้วเราก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ก็ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ตรงไหนอึดอัด เราไม่จำเป็นต้องทำให้ตรงนั้นมันสบาย เพื่อเราต้องอยู่โว้ย เราว่าเราแค่ออกมาอยู่ที่เราสบายดีกว่า get ไหมทุกคน ประมาณนั้นแหละ ผมว่ามันโตๆกันแล้วอะบางคนเนี่ยไม่ชอบผมพูดตรงๆ คือบางคนไม่ชอบตรงนี้ก็แค่เดินออกมาเฉยๆแค่นั้นแหละไม่มีอะไรประมาณนี้ และความชัดเจนนะคะยิ่งปรากฏขึ้นค่ะเมื่อซุงนะคะเพื่อนสนิทของสไปรท์ SPD อีกคน ก็ได้มาพูดถึงเรื่องนี้แบบชัดเจนนะคะว่า ประเด็นคือรอบนี้มันมีคอนเทนต์เนี่ยเกิดขึ้น พูดตรงๆก็คือมันไปทำร้ายจิตใจเพื่อนผมแล้วกัน ผมแค่อยากออกมาทำอะไรบางอย่าง ผิดถูกก็ว่าไปตามผิดถูกอ่ะจะ support อะไรก็ว่าไปตามเนื้อผ้าก็แค่นั้น อยากออกมาปกป้องเพื่อนคนนึงคือมันเนี่ยไม่ควรโดนแบบนี้แล้วกัน คือผมเนี่ยไม่ได้ทะเลาะอะไรกับไปนะ แล้วก็หลักศีลห้าเนี่ยไม่ต้องพูดหรอก เอาแค่หลักมนุษยธรรมอ่ะมันก็ไม่ควรทำ มันจะได้จบดราม่าต่างคนต่างแยกย้ายไปทำงาน
มันก็เยอะมากๆแล้วที่มันจะแบบสนใจเรื่องอะไรพวกนี้ แต่ว่าประเด็นก็คือว่ารอบเนี้ยมันมันมีคอนเทนต์เกิดขึ้น แล้วก็พูดตรงๆก็คือว่ามันไปมันไปทำร้ายจิตใจ
เพื่อนผม
เพื่อนผมแล้วกัน ผมก็แค่อยากออกมาทำอะไรบางอย่างก็คือ เรียกว่าอะไรวะ แบบคือผิดถูกก็ว่าไปตามผิดถูกอ่ะ คือจะ support อะไรยังไงก็คือว่ากันที่ตามเนื้อผ้า
อืม อืม
ก็แค่นั้นอยากออกมาปกป้องเพื่อนคนหนึ่งเพราะว่าคือมันไม่ควรโดนแบบนี้แล้วกัน
เอาแบบเอาแบบจริงๆเลยวะไอ้เพื่อนคนเนี้ย
เนี่ยจริงแล้วไอ้เหี้ยแล้วก็เอางี้
อ่ะ
แบบผมไม่ได้ทะเลาะอะไรกับไปนะ
อืม
แล้วก็หลักศีลห้าอะไรอ่ะ ไม่ต้องพูดหรอกเอาแค่หลักแบบมนุษยธรรมอ่ะ มึงมันไม่ควรทำแค่นั้นแหละ จบ
อืม
ผมพูดแค่นี้แล้วกัน เอาเป็นว่าไม่อยากยุ่ง แต่ก็เรื่องก็คือประมาณที่ลีโอเล่า
อืม
แค่นั้นจะได้จบดราม่ากันทำมาหากินกันเนาะ
จริงๆถูกๆจริงๆเยี่ยม
คือคือแค่นี้จบคือมันจะได้
นี่มึงน่าจะมาตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงที่แล้ว
มัน มันจะได้จบดราม่าทั้งหมดเลย แล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำงาน ทุกคนมันมีงานที่ต้องทำมีคนที่ต้องดูแล ผมก็ต้องมีบริษัทที่ต้องดู มันก็มีพนักงานอะไรอีกคือ จริง ๆ ไม่ค่อยอยากมายุ่งอะไร แต่ก็เห็นเม้นมันจะได้จบ แล้วมึงก็เสือกไปลงโคฟันอะไรของมึงวันเนี้ย
อืม <laughs> เออคือคือเดี๋ยวจะบอกก่อน
จบ
คือผมเนี่ย
อ่ะ
ต้องขายของยาว
แล้วมึงเอาของเข้า แล้วมึงก็บอกไป้ว่ามึงขายเพราะว่าอะไร
เย
เดี๋ยวคนมึงก็ด่ามึงเกาะกระแสอะไรอีก
เออ ไม่คือจะบอกว่าจริงๆอ่ะ ผมมาขายของทุกวันอยู่แล้วเว้ย หลายคนไม่รู้นะ ผมขายของทุกวันนะ
สรุปเคลียร์นะ
<laughs>
คือผมว่าผมชัดเจนมากๆแล้วใครที่ไปดูก็ไปดูย้อนดูเอาแล้วกัน
เออ
จบ
นี่มึงน่าจะมาตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงนะ
นอกจากนี้นะคะเต้ค่ะหนึ่งในเพื่อนสนิทของสไปSPDนะคะก็ได้ออกมาพูดกลางไลฟ์เช่นกันค่ะในเรื่องของน้ำลดตอผุดนะคะและก็พูดชัดเจนว่าไม่ใช่การทะเลาะกันแต่อย่างใดแต่มันคือการที่มีคนบางคนเนี่ยทำสิ่งที่ไม่ควรจะทำออกมาค่ะ
เคยได้ยินคำนี้ปะไอ้น้ำลดตอผุดอ่ะ เคยได้ยินปะ เปรียบเทียบเหมือนกันนะผมก็พอได้ยินข่าวสารอะไรมาบางอย่างอืมซึ่ง ผมบอกกับทุกคนอย่างหนึ่งนะ ผมอ่ะเป็นคนที่แบบ เอาพูดเลยผมเผื่อใครแบบว่าเข้ามาดูผมไม่ใช่ spy ใช้คำนี้ดีกว่าคนที่รู้ก็จะรู้คนที่ไม่รู้ก็จะไม่รู้ผมไม่ใช่ spy แล้วก็ไม่ได้มองผมว่าเป็น spy ด้วยก็พูดตรงๆ ก็พูดปกติว่าผมไม่ใช่ spy อืมแล้วก็ไม่ต้องคิดว่าผมเป็น spy ด้วยอืมเพราะผมไม่ใช่ประมาณนี้แหละ เรื่องนั้นหรอคือ คือผมบอกเลยทุกคนรู้อยู่แล้วเว้ย ตามที่ทุกคนเห็นเลย อืม ทะเลาะคือมันไม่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 ใช่การทะเลาะกันอะเราพูดก่อนนะมันไม่ใช่การทะเลาะกันเว้ยแต่มันคือการที่มีบางคนเนาะทำสิ่งที่มันไม่ควรจะทำออกมา เออมันมันคือแค่นั้นเองเว้ย ก็ก็จริงๆปะช่วยกูด้วยใครอยู่แถวนี้ช่วยกูด้วย พี่แบงค์คือจริงไหมพี่แบงค์เหรอ คือเขาก็คงแบบไม่รู้นะก็เขาแบบ ไปอยู่ที่เขาสบายใจอะทุกคนก็ต้องทำแบบเพื่อตัวเองด้วยอืมพอโตมาทุกคนแบบปกติเราอาจจะทำเพื่อคนอื่นนั่นนู่นนี่เนาะโตมาก็ต้องทำเพื่อตัวเองแค่นั้นเอง
อย่างไรก็ตามนะคะก่อนหน้านี้จะเห็นได้ว่าลีโอนะคะเพื่อนอีกคนหนึ่งของ สไปรท์ SPD ค่ะได้ออกมาเล่านิทานในเรื่องของแก๊งเลิฟซเดอร์นะคะที่สรุปได้ว่าต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราดีกว่าค่ะ
ผมไม่มีแฟนใหม่ ที่แบบผมรักไงคือแต่ละคนมีแฟนอ่ะเขาก็รัก เก็ตปะเออแต่ละคนคือเวลาใครมีแฟนไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าแฟนใหม่มันก็รักทุกคนแหละแต่คือปัจจุบันน่ะถ้าเราพูดถึงปัจจุบันถ้าเราพูดถึงปัจจุบัน มันก็รัก คือมันก็รักคนในปัจจุบัน เออเก็ตไหมล่ะ ซึ่งสมมุติตอนนี้ผม อ่ะ ผมทำทำงานผมทำงานอยู่กับแก๊งเลิฟโพชั่นสมมติเอ้ยแก๊งเลิฟซัเดอร์ไม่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 เราจะไม่ ไม่แก๊งเลิฟซัเดอร์สมมติผมทำงานให้กับแก๊งแก๊งแก๊งเลิฟซัเดอร์ซึ่งในเลิฟซัเดอร์เนี่ยมันมันก็มี มันก็มีสังคมของมันเนาะมีสังคม อืม เนี่ย คืออันเนี้ยบอกคือมันมันไม่ได้พาดพิงอะไรเลยนะ จริง อ่ะมันอ่ะสมมติแก๊งแก๊งแก๊งเลิฟซัเดอร์มันก็มีสังคมของแก๊งเลิฟซัเดอร์ซึ่งเลิฟซัเดอร์มันก็มี มันก็มี หลายๆคนตามแบบปกติของของบริษัทแหละ เออ ของการเป็นแก๊งงานที่มันต้องมีหลายๆคนหลาย หลายหลายนิสัยหลายอะไรกันไป เนาะแล้วถ้าผมทำงานอยู่ในแก๊งเลิฟซาเดอร์เนี่ย อืม ปุ๊บ แล้วผมมีแฟนแล้วกันผมมีแฟนในแก๊งเลิฟซาเดอร์อะ ใครขอมาวะ <coughs> ผมมีแฟนในแก๊งแก๊งแก๊งเลิฟซาเดอร์ แล้วดีคนในแก๊งเลิฟซาเดอร์เนี่ยอยู่ดีๆคนใน เฮ้ย ไม่อยากเล่าเลย อันนี้เป็นนิทานนะทุกคนมันไม่ได้พาดพิงถึงใครนะ อยู่ดีเนี่ยเขาก็ไปเอา โอเคโอเคโอเค <coughs> คืออย่างนี้ดีกว่าผมสรุปเลยนะผมสรุปเลยผมสรุปผมสรุปของเรื่องไอ้ลีอองอะไอ้ลีอองเลิฟซาเดอร์เนี่ยผมสรุปเลยว่า เอาใจเขาไม่ใส่ใจเราแค่นั้นเลย เออเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ก็ต้องบอกเลยว่านะตอนนี้นะคะทางด้านของสาวอุงเอิงค่ะก็ยังไม่ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้แต่อย่างใดนะคะทั้งนี้ทางด้านของสไปซ์ก็เช่นกันค่ะส่วนความคืบหน้านะคะจะเป็นยังไงต่อไปนั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ